สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Slow Life Rider จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้พาไปเที่ยวชมความสวยงามของภูทับเบิกกันมาแล้วเนี่ย ในคลิปนี้ก็จะเป็นการเดินทางกลับนะครับ แต่ก่อนจะถึงบ้านผมมี plan แวะพักค้างคืนที่อุทยานแห่งชาติคลองลานครับผม ได้ยินมาว่าช่วงนี้น้ำตกที่นั่นสวยมาก น้ำเยอะแล้วก็อลังการสุดๆ เลยอยากไปให้เห็นด้วยตาตัวเองว่าของจริงเนี่ยจะงดงามแค่ไหนนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลย ผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปยังจุดสูงสุดของภูทับเบิกกันก่อนนะครับ ไปชมวิวสวยๆพร้อมกันเลย
โอ้โหดูสภาพก่อนถ่ายหน้าหนู
ไปนี่
นี่คือที่เต็นท์เรา
เป็นไรที่พัก
เออ
ไป
ใช้หมูกระทะเมื่อวานก่อนค่ะ เมื่อวานก็กินเยอะอยู่ เฮ้ยรอด้วยดิ
เมื่อยอยู่นะ โหมีมีคนขึ้นมากางเต็นท์ตรงนี้ได้ด้วยนะ
โอ้แม่งน่าจะเหนื่อย
คือแบบต้องแบบ size mini แบกง่าย
เดินขนของมันก็เหนื่อยให้ให้เก็บโทรศัพท์ก่อน
ๆ เตรียมพร้อม
ฮึบ
อย่าบอกนะ ว่าตรงนี้เขาก็ให้กางเต็นท์อ๋อไม่น่าได้ละน่าจะพัง ไป
หอบเอาเต็นท์ขึ้นมาก็ไม่ไหวแล้วอะ
ใช่
รอดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวระวังนะ
เหมือนหมอกกำลังเริ่มจางละ
เขานอก <laughs> พี่ไม่ถึงไหนเลย <laughs> นะอยากไปเขานอก
หิว ก็ได้อยู่ถ้ามันไม่มีเพราะเครื่องอากาศแล้วก็กระติกน้ำเนี่ย
อ๋อ ก็คือจะกลายเป็นเขต
เออ
ขึ้นตรงหินน่ะทางนี้
เห็นตรงนี้พี่แชมป์เพื่อนๆ
ทำไม
มันมันมันหนาวจนแบบมันแตกอะ
เออ
หนูกินไปแค่สองเม็ดเอง
<laughs>
ทำยังไงให้แกกินทำให้เลย
พังต้องพัง
พังอะไรมันอยู่ในนี้
ต้องพังไอ้นี่อ่ะ
หนูบอกว่าทำไมมันไม่มีเลยวะ
มันเป็นงั้นน่ะ
ไม่รู้นั่นน่ะเราปล่อยผมก่อนแล้วผมเราเสียทรง เพื่อน มันเริ่มจางแล้ว
ซื้อไม่ฉัน โอ้มันจิบไม่ได้ด้วยนะ
มือพี่เล็กไป
พอหยิบแล้วเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โห
มันแตกไปหมดเลย
อืม มันหนาวเกิน
ไอ้สัตว์มีแค่ไว้กลางเต็นท์ด้วยนะ
<laughs> ใครจะขึ้นมากัน
ไอ้เหี้ยแค่เดินก็เหนื่อยแล้ว ต้องแบกของ ไปเดินทางกันต่อ
โอเคครับ เดี๋ยว เราจะออกจากที่พักแล้วนะ กำลังจะ เดินทางไปที่ หออาคารหอดูดาวนะครับ ที่เมื่อวานจะไปแต่ก็ไม่ได้ไปอ่ะ <laughs> ไปเดินทาง <laughs> ชันมากนะ ทางขึ้น <laughs> ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆลง วันนี้ดีฝนไม่ตก เมื่อวานฝนตกอะเตี้ยวเสียว ตอนนี้คนซ้อนกำลังไหลมากองที่ผมนะ <laughs> ไปครับลุยๆ
แชมป์จะรู้ไหม ว่าจะต้องเลี้ยวขวาตรงนี้ เออ ไป โอ้ <laughs> กระแทกจ้า อีก หนึ่งจุดแปด กิโล กระแทกเหมือนตอนไปวัด พระสีดำเลย <laughs> แต่อันนี้ไม่ใช่ลูกระนาด อันนี้หลุม <laughs> ฮึบ อ๋อ เพราะถนนไม่ดี ฮึบ เนี่ยของฝากเลย <laughs> อันนี้ไม่ได้อ่ะ เหมือนกันแหละ มีที่ใส่ไหม <laughs> ล่ะ ครับ อึบอึบ โอเค โอเค
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่อาคารหอดูดาวและวัดอุณหภูมิบนภูทับเบิกนะครับ ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยถ่ายไว้ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ บรรยากาศตอนนี้คือไม่มีแดดเลย อากาศเย็นสบายสุดๆ ตรงจุดนี้นะครับ ถือว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดของภูทับเบิกแล้ว มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตรนะครับ เหนือระดับน้ำทะเล บริเวณรอบๆก็มีทั้งที่พักแล้วก็ร้านอาหารให้เลือกมากมายเลยครับ ใครที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อนแบบเงียบสงบนะครับ อากาศดีๆ ผมแนะนำที่นี่เลยนะครับ รับรองได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอน หลังจากชมวิวบนจุดสูงสุดของยอดภูทับเบิกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้พวกเราก็ออกเดินทางจากอาคารหอดูดาวเวลาประมาณเที่ยง จุดหมายต่อไปก็คือไปกินข้าวนะครับ ที่ร้านเตี๋ยวตีน สี่สิบสอง ซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ โดยเราจะต้องขี่ย้อนกลับมาทางถนนหมายเลข สิบสอง นะ เส้นนี้เนี่ยถือว่าเป็นถนนสายสวยเลยที่มีเพจถ่ายรูปรถเยอะมากเลยครับ ถ้าใครอยากได้ภาพสวยๆนะครับ ก็อย่าลืมจำชื่อเพจ แล้วก็ช่วงเวลาที่ขี่ผ่านให้ดีนะครับ อย่าเหมือนผมนะ ตัวผมนี่จำชื่อเพจได้อยู่บ้างนะ แต่ว่าดันลืมเวลาที่ขี่ผ่านนะครับ ตอนเนี้ยที่ยังนั่งตัดต่อวิดีโอเนี่ย ผมยังหารูปตัวเองไม่เจอเลย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ สามสามสี่ เอาเก้าห้าเต็มถังครับ ชุบ โอ้โหแข็งปก โอเค
ตอนนี้เรามาทานข้าวกันที่ร้านเตี๋ยวตีน สี่สิบสอง ครับ จะบอกว่าร้านนี้ถูกใจผมมากเลยนะ อร่อยแถมราคาถูกด้วย ถ้าได้มาแถวนี้อีก ร้านนี้จะเป็นร้านที่ผมต้องแวะกินให้ได้เลยครับ ที่กล้าพูดแบบนี้ก็เพราะว่าพวกเราเนี่ยจัดกันไปคนละสองจานเลยนะ <laughs> ไหนๆก็ฝนตกด้วยไปไหนไม่ได้ ก็เลยจัดกันไปจุกๆกันเลยทีเดียวครับ
เมนูใน TikTok
กุ้งกะเพราเอ้ยอะไรวะ
กุ้งกระเทียม
อันนี้ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
อร่อย อร่อยเลย
นี่เตี๋ยวเนื้อรวมเส้นเล็ก อะไร มาม่า
มาม่าไก่น่องไก่กับกะเพราหมูกรอบ
อืม มันมานพี่น้อง
กว่าฝนจะซาจนพอให้เราออกเดินทางต่อได้ ก็ล่วงเลยมาถึงบ่ายสองโมงครึ่งเข้าไปแล้วครับ ขณะที่ระยะทางที่เหลือ ยังเหลืออีกเกือบ สองร้อยแปดสิบ กิโล แถมถนนก็ลื่นแบบนี้ ไม่รู้จะไปถึงจุดหมายกันกี่โมงเลยทีเดียว
ทุกคนครับ ตอนนี้คือ จี พี เอส บอกว่าเหลือระยะทางอีกประมาณ ห้ากิโลนะ แต่ว่า ไม่รู้มันพาไปทางไหนนะงง มืดตึ๊บเลย แล้ว มาเจอร้านข้าวอยู่ร้านหนึ่ง <laughs> คิดว่าต้องแวะแล้วแหละ เพราะ ต่อไปไม่น่าจะได้มีอะไรแล้วแหละ <laughs> ให้ดูทางข้างหน้า มืดมากอ่ะ ไม่มีไฟเลยอะ ดูดิ มืดแล้วอะ ถึงนู่นน่าจะสักทุ่มหนึ่งนะ แต่ว่า โทรไปหา อุทยานแล้วบอกว่าน่าจะถึงช้า เพราะฝนมันตกหนัก เขาบอกว่าเดี๋ยว เขาจะเปิดรอให้ประมาณทุ่มหนึ่ง โอเค ถึงทันอยู่ <laughs> ไปเจอกัน โอเคครับทุกคนเหลืออีก สองโล สองจุดสี่ กิโลนะครับจะถึงแล้ว เปิดไฟทุกดวงที่มีในรถ <laughs> มืดมากเลยตรงนี้ เออ ถ้าไม่มีเพื่อนมานี่ <laughs> อาจจะวนกลับนะ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวสามแยกหน้าเลี้ยวขวานะ นี่ไง เนี่ยเราควรจะมาเส้นข้างหน้านี้ไว้ตั้งแต่แรกอะ <laughs> พามาไหนก็ไม่รู้ อ่า สวัสดีครับ ที่โทรมาแจ้งอะพี่ว่าจะเข้ามากางเต็นท์นะครับ โอเคครับ
เรามาถึงอุทยานกันประมาณทุ่มสิบนาทีนะครับ ซึ่งก็เข้าสู่ช่วงค่ำเรียบร้อยแล้ว เลยต้องรีบหาทำเลกางเต็นท์กันทันที ด้วยความเร่งรีบเรากางเต็นท์แล้วก็ทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อย แต่ว่าดันลืมถ่ายวิดีโอเก็บไว้ซะอย่างนั้นครับ เผลอลืมไปเลยจริงๆ ขอโทษจริงๆครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราวาร์ปไปชมบรรยากาศตอนเช้าพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ
โอเคครับ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ วันนี้ น้ำตกคลองลาน <laughs> เมื่อวานพอมาถึง เมื่อวานพอมาถึง อุทยานแล้วอ่ะ ก็ รีบทำทุกสิ่งทุกอย่างกางเต็นท์มันมืดมาก ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลย <laughs> โผล่มาอีกทีตอนเช้า ตอนนี้ กี่โมงแล้วอ่ะ ตอนนี้หกโมงครึ่งนะครับกำลังจะเดินเข้าไป ที่น้ำตกนะ <sighs> อากาศดีโคตร โอ้โหตรงนี้โคตรสวยเลย ทุกคนคือ น้ำมันกระเซ็นมาไกลมากอะ ดูดิเปียกหมดเลย อันนี้คือไม่ใช่ฝนตกนะ อันนี้คือ น้ำตก <laughs> ไม่สบายไม่แปลกอ่ะ นี่คือไม่ได้เล่นน้ำสักนิดเลยนะ แสบตาหมดแล้วนะ ตอนนี้รอแชมป์ไปเดินน้ำตกมา ว่าพวกเราไปเดินมาแล้วตอนเช้า ก็เลย มากินน้ำกับ มันห้าจอมตกเลยไอ้เหี้ย โอเค เดี๋ยวกินก่อน
หลังจากนั้นพวกเราก็ออกเดินทางกลับบ้านกันครับ ขากลับเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนเลย ท้องฟ้าแจ่มใสสุดๆ ระหว่างทางเราแวะเติมพลังกันด้วยส้มตำนะครับ เป็นร้านอาหารอีสานแบบดั้งเดิมเลย รสชาติอร่อยมากครับ อร่อยทุกอย่าง น่าเสียดายที่ผมจำพิกัดร้านไม่ได้นะ ก็เลยปักหมุดให้ไม่ได้จริงๆนะครับ หลังจากกินกันอิ่มแล้วนะครับ ก็คงต้องถึงเวลาปิดคลิปกันแล้ว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Slow Life Rider ด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ทริปหน้านะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากและสวัสดีครับ
See you.